เหรอ วิโบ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  โอ้ยเจ็บไหมแม่ แม่แม่ไปดูพ่อสิพ่อเป็นไรน่ะนะแม่ไปดูหน่อย
ทำไมดู
ไปดูหน่อย
มีเลือด
มีเลือดเหรอ
ใช่
ใช่แล้วหนูทำไมไม่ไปช่วยหน่อยไปช่วยแม่หน่อยหนูแม่นอนอยู่นั่นน่ะ ไปเร็วๆเอาไปเอายาไปฉีดนี่เอาเอายาไปฉีดไป
โอ้ยโอ้ย
เอายาไปฉีดก่อน
มาเจ็บ
เอายาไปฉีด
โอ้ยแม่หลับอยู่
<laughs> แม่หลับอยู่ <laughs> เอายาฉีดลุกขึ้นมาเออ ขึ้นมาเลย หายยังคะ แม่หายยัง เออเล่นละครแม่หายยังโอ้เอาปวดขาโอ้ <laughs> โอ้ยโอ้ย
โอ้ยทำยังไงครับแม่
เอาทำไมดีคะแม่ไม่เป็นไร
คุณหมอคุณหมอ
คุณหมอเป็นอะไรมาคะ โอ้ยโอ้ย
ปวดท้องตาค่ะ
โอ้ปวดท้องจะคลอดลูกเหรอ ปวดท้องเหรอคะโอ้ยโอ้ปั๊มหัวใจหน่อยพี่โอ้น้องเพชรน้องเพชรปั๊มหัวใจหน่อย
โอ้ยไม่ใช่บีบี
เอาไม่ใช่บีบีเหรอ
ใช่ไม่ใช่บีบี
อ่าโอ้โอ้ปั๊มหัวใจไหนปั๊มยังไง
ยังไง
ปั๊มหัวใจให้ยายดูสิ ปั๊มยังไง
แม่จะนอน
เอาแม่จะนอน
แม่จะนอน
แม่จะนอน
อ้าวหัวใจพี่แม่หนูอยากเล่นตลอดกับแม่ไม่ใช่เล่น
เมื่อไหร่เล่นฉลาม โอ้โหหายแล้วเหรอคะ
เอ้ยเอ้ยมกัดตกกัด
หายแล้วเหรอคะแม่
ตกค่ะ เอามายัดหรอ
แม่ แม่แม่หายแล้วเหรอคะ
ไม่หายละ
อืมแม่หายแล้ว
นี่จะเจ็บเจ็บท้อง
อะไร
อาจารย์เป็น
เออจ๋าจ๋าจ๋า
อาเจีย
ยายไม่ได้
ว
ยายเป็นไม่ได้ยายยายเป็นกระโปรงยายนอนไม่ได้ โนเพชรไม่เอาค่ะ ปวด หนูหายแล้วเหรอคะแม่ แม่ไม่ไปจ่ายตลาดเหรอคะ แม่ไปจ่ายกับข้าวหรือยังคะ